วันนี้เราอยู่กันที่งานสัปดาห์วิทย์ kids for fun ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศในงานว่ามีอะไรกันบ้าง ไปเลยกันเลย
ยิงแล้วสามารถทำให้แก้ว
เรามาชมท่านที่หนึ่งของเรากันเลย ท่านที่หนึ่งของเราก็จะเป็นการประดิษฐ์รถถังนักเรียนและคุณครูช่วยกันประดิษฐ์รถถังเพื่อที่จะทำการแข่งขันยิงกำแพงแก้ว
ใช้ยา
ท่านที่สองตึกฮันซ่าก็จะให้เด็กๆและคุณครูรวมกันนำลูกบอลออกจากตึกฮันซ่าโดยใช้การลูกโป่งซึ่งกิจกรรมนี้จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเหล็กและความสามัคคีกันในทีม ด้านต่อไปเป็นกิจกรรมน้ำลายเอเลี่ยน เด็กๆก็จะนำอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์เสร็จมาทาสีตามที่ตัวเองชอบนำไปจุ่มน้ำยาที่ผสมอยู่ในถาดเพื่อให้นักเรียนนำไปเป่าทำให้เกิดฟองที่คล้ายน้ำลายเอเลี่ยน
นะคะขวดนี้ไม่ต้องตัดตัดแค่อันนี้นะจ๊ะแล้วคุณครูก็มาประกอบรวมกัน
และท่านสุดท้ายของเราก็จะเป็นการประดิษฐ์จรวดขวดน้ำนักเรียนและคุณครูช่วยกันประดิษฐ์ตกแต่งจรวดขวดน้ำของห้องตนเองเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมการยิงจรวดขวดน้ำ กิจกรรมในครั้งนี้นักเรียนได้รับความสุขความสนุกสนานความสามัคคีและขอขอบคุณท่านวิทยากรคุณครูจากโรงเรียนบ้านม่วงเตี้ยในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ฝากติดตามกิจกรรมของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานีด้วยนะครับ